ชั้นรูปภพสิบหกชั้น อยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ในวิมานอากาศ อยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในพงเขตประเทศไทย ตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ไรนาและเรือนชานทุกแห่งตนรักษา พื้นแผ่นปัตตภี อันมีแม่น้ำธรณี เป็นเขา ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขออัญเชิญพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วจงเสด็จมาให้พรลูกหลาน นางสาวรัตนาพรหอมหวน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่กำลังบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ขอให้เขานั้นจงอยู่สวัสดีมีชัย ตลอดทุกทิพาราตรีกาลก็ข้า เถิด พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปีตาติยามปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยามปีตาติยามปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปีตาติยามปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสอิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิปิโสตังพุทธาปีติเย อิติปิโสอิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิปิโสตังพุทธาปีติเย อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิติเมนาพุทธตังโสอิปิโสตังพุทธปีติเย ยันทุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสุกุณัสสัทโทปาปะกโหตุสุปินะอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสุกุณัสสัทโทปาปะกโหตุสุปินะอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสุกุณัสสัทโทปาปะกโห ทุสุปินะอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต สาธุสิทธิอุตกังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสรณังคัจฉามิ สาธุเดินน้ำนี่แม่น้ำอุตกังอันวิเศษสามารถปัดเหตุอ่อนหายต่อยบ่เหลือ สิทธิ์ไปเหนือสิทธิ์ไปใต้สิทธิ์ไปไทยทางล้างเห็นให้ใสสว่างแจ้งเห็นหูกองธรรมไผผู้มีกรรมหายบ่สบายหายสวงเคยเจ็บหน่วงปวดเหล่าข้าวนี่ก็สิหายน้ำเวียนไฟแก้วนี่พระมุนีจอมป่าศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจังสิทธิ์ไป ฟงไปที่คนไข้ไอจามปวดปวงกสิหายสวงสับมีแห้งฟื้นสวงเศร้า ฟงไปถือผู้เฒ่าผมขาวแขวลอนกสิกับหนุ่มแนมสองเต่าเต่งตึงฟงไปถึงเด็กน้อยกสิหนุ่มเป็นสาวฟงไปถึงผู้สาวกสิงามคือนางฟ้าบ่ให้มีไฟฟ้าให้ผิวพรรณผุดพองให้เจ้าเหลือมองกองผู้เบายองทั่วเมือง ฟงไปถึงคนหัวล้านกายผมโกงไม่ตึกอันใดทำอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาฟงไปถึงพ่อลุงแม่ป้าเอาอาณาบ่าวก็ให้ได้เก้าหน้าเจริญลำบัวถอย ฟงไปถึงผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ฟงไปถึงพ่อผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพ่อกำนันฟงไปถึงนายพันก็ให้ได้เป็นนายพลบุญเด้อ ฟงไปถึงนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่าฟงไปถึงพ่อค้าก็ให้มีกำไรฟงไปถึงผู้ใดผู้ใดก็ให้หุ่งเรืองเด้อพอ ฟงไปถึงซุ้มหมอซุ้มอบตซุ้มอสม หรืออพปลก็ขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านบาทเด้อสา
เอาร่ำรวยร่ำรวยนำกันครับ เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพง
กลับบ้าน
เลี้ยงหมูขี่เน้นหอดสามบาทเด้อ
หมูหมูนั่นบ่เหม็นนะครับถ้าหมู
หมูยังหมูหมู
หมูกระโดดหมูมันมีหมูป่า
หมูแบบทำไอ้
ถ้าถ้าหมู ถ้าหมูเป็นเรื่องส่วน อันนี้หมูหมูกระโดดหมู
หมูตัวน้อย เอาไปเห็นไอ้ อิหยังแบบ อาหารฝรั่ง
ศึกษามา ถ้าปล่อยในสวนมันแรง
มื้อนี้ก็ถือว่าคนมา ร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ หลายพอสมควรครับพี่น้องครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียเสียเสียที่พระพรบวรเวนวิเตธาติเรกเตโช ชายมังคลามหาสิริมังคเลปฐมเหตุแห่งมหามงคล โดนบันดาลให้องค์จอมไทยพระอิศวรประมวลมาตกแต่งสาบสารแบ่งมาจุติ เป็นเทพยดานพระคอจากสามสิบเจ็ดตัวลงมาเกิด แสนประเสริฐบางคำแก้วด้วยมณี สีกายเจ้าเป็นมรกตเขียวอุ้มทุ่มกุมหัวใจคนแก่แลแล้วบานแห่งงาม ถามวิมานของเจ้าแก้วมณีเหลืองงามของแลยามใดกะแห่งต้องกะใจแท้แม่นอีลี มีพระหานาเป็นสร้างไปทางใดกะงามของวาจาดีกะแห่งต้องปัญญาลำกะลืนลาย ขอสาธยาย ในมือนี้มีนามว่านางสาวรัตนาพรหอมหวนคนดี จัดใบสี ไว้ใช้ให้ลังไหลห้องเฮาเอาเลิกดีในวันนี้โศกชัยสีที่ลำคา ให้เจ้าสมปรารถนาโชควาสนาและสาธาเจ้าหอดแล้วมาถึงแล้วละแม่คุณ บุญเจ้ามาหอดแล้ววันที่สิบสองมก